สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID ลองนะครับเลเวล U98 ใกล้จะขึ้น L แล้วนะฮะ และวันนี้ เข้าที่ตั๋วกาชาครับผมมีอยู่122ใบ ตู้นี้มาครับผมได้2ตัวเนี่ยตัวใดตัวหนึ่ง9ดาวแม็กเลย <laughs> ปะหยอดสักนิดนึงนะครับผม กบ9เราเยอะกบชมพูเราก็เยอะ แต่ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับผม ยกเลิกพอเป็นพิธีนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยเอาละไป เดี๋ยวรู้เลย ถ้าจะมาก็เกิดอะ เกิดแน่นอน ID ลอง ไม่ใช่ครับผม ไปต่อ ต้องเข้าแล้วล่ะ ID ลองเนี่ย รอตัวมาแบกนานแล้ว เฮ้ย โอ้ ตัวบินครับผมอลิสบินตัวนี้ดีกว่ากบบินแน่นอนเดี๋ยวผมปั้นคู่กบบินเลยแยก AB เลยนะครับผม เฟี้ยวตัวนี้แหละ keyword ครับผม ไปต่อ ดวงกำลังมา บินดุไม่เข้าอลิสบินก็ได้นี่ ID ลอง ID ลอง ตกใจ นึกว่านายอำเภอมาอีก นาวิกโยธินนี่เอง ไปต่อฮะ บอสมืดไอดอล ยังครับไปต่อ ตัวกาชาเรา พอมีอยู่น้อยนิดนะ ยังไง คือเราอะต้องดองไว้เปิดแสงมืดกลางเดือนมกราด้วยนะครับ ยังไง บ๊บะบ๊บะ เอ้ยดูซิกี่รอบแล้วกี่30ตัวใช่ไหม6ตัว นี่นะครับ N เล็กๆ3 4 5 6โอเคผมปั่นไป6ตัวละ30ใบนะครับ ไปกันต่อ โอ้โหได้มาแทนกบบินพี่โบออกครับ แล้วก็กบบินมาหน้านี้ ให้อลิสบินขึ้นนะลูกหน้า A แล้วก็กบบินลูก กบบินก็จะอยู่หน้า B แบบนี้นะครับมาดูหน้าจอสิ ตัวบินจะเก่งขึ้น แบบนี้เลยครับ เฟี้ยวฟ้าวแน่นอน ไปเปิดกันต่อตั๋วยังเหลือฮะ เหลืออยู่90ใบ ไอดอลหรือนายอำเภอเขาเรียกว่าอะไรนะ บอสมืด ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี่ย ไอดีลองรอวันเฉิดฉายครับ ซิลลี่เหมือนกัน ทำไมไม่เป็นไอดอล สักหน่อยสักหน่อยหยอดเรื่อยๆครับหยอดเรื่อยๆ ถ้าน้องจะมาเดี๋ยวน้องมาเอง ไปต่อ ยังไงเนาะ ยังเลยครับอู้ออกยากอยู่นะ ออกยากออกยากจริง ขายบอลมาลูกขายบอลมา โบบะโบบะมงมาบ่อยวะ บอส ไอดอล จงมา เหลืออยู่67ใบครับ ยกเลยอีกสักหน่อยดิ ไป ยังไงวะเนี่ย โอ้โหอ้วนเชีย อิ่มหนำสำราญแน่นอน เดี๋ยวรู้เลย จงมาลูกจงมา สักตวง โอ้โห อีกสักรอบอะ มาทีเถอะมาทีเถอะ จะได้มีตัวแบกกับเขาบ้าง พอ ปั่นไปละ70ตัวครับไม่ออก ขอดองตั๋วไว้ก่อนนะ50ใบ รอแสงมืดเดือนมกราดีกว่า อันนี้ไม่ออกช่างมันปล่อยไป ชิวๆครับผม ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรเราได้ตัวนี้มาก็เฟี้ยวละคุ้มค่ามากแล้วครับ ถึงบอสมืดกับไอดอลจะไม่มานะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะปั้นตัวนี้แม็กเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปนับกบดำกันนิดนึง กบดำอยู่ไหน19ตัว ขาด1ตัวเดี๋ยวขอไปหากบดำแป๊บ เอาละ ห้องทดลอง ลีกระดานครับเขาผิดนี่ห้องทดลองครับ ลีกระดานขอให้มีกบดำนะ กบดำไม่ออกครับ ห้องหลอมว่ายังไง ลีโอนาร์ดโซนน้อยครับ ข้ามไป ข้ามไป จุดแลกเปลี่ยนกิลเป็นไง เอาวะ ซัดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการแลกกบดำตรงนี้นะ สักหนึ่งตัว โดยใช้ เหรียญตากิล20นะครับ แล้วก็เพชรกิลอีก 250,000 ผมขาดกบดำแค่ตัวเดียว ผมจะแลกไปเลย เอาละ ครบครับ กบดำของผมมี20ตัวแน่นอน นี่กบดำมาแล้วนะ เอาละฮะ นับ 20 เพราะฉะนั้นอลิสบินไปอลิสบินครับผมพี่อาร์ต จัดไปครับผม อันดับแรกเลยครับ กินกบแดงก่อนบึ๊บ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  แค่นี้ก่อนนะ เราจะไม่ทำพี100นะครับ เราไม่ยัดกบไป9ตัวนะ เราไม่ได้ทำพี100เอาแค่นี้ก่อน จึ๊บเอาละนี่คือ การกำเนิดของอลิสบินนะครับผม เอาละ โอ้ ให้เลือก2ทาง เราจะทำแม็กก่อนนะฮะ เราจะไปที่ร่างอันต้าก่อนเพื่อที่จะไปยัดกบดำ20ตัวนะครับ ปั่นไปเลยบึบ แล้วยังไงต่อ แล้วก็กินเลยครับกบดำนะครับ20ตัวเมื่อกี้นะครับผม ไปดิวัยรุ่น เดี๋ยวรู้เลย ไปโอ้ไปต่อฮะ20ตัวยิงยาวไป ตอนนี้บวก10ตอนนี้บวก10กินอีก10ตัว มาฮะอลิสบินครับผม และนี่คือเซตสุดท้ายครับ บวก15นะตอนนี้และเซตนี้คือบวก20จัดไปวัยรุ่น โอเคครับต่อไปเราจะยัด กบเขียวนะครับผม แม็กแล้ว ให้มันขึ้นไป240แบบนี้ก่อนครับผม กดออกมา ดูที่หน้าจอนะครับ สวยงาม ไปครับสลับได้ สลับเลย บึ้บ hyper ไปที hyper ไปทีครับผม กบบินอยากสลับด้วยไหม สลับมันไปเลย ไปสีชมพูสวยงามทั้งคู่ไปเลยไหนๆก็ได้ ตัวบินทั้งสองแล้วนะฮะ ขอเล่นร่างชมพูแล้วกัน ทั้งคู่เลยครับเฟี้ยวฟ้าว สีมันสวยดี กดรับเพชรครับ รับทั้งหมด รับมารับมา20 รูบี้ครับผมกดออกครับ นะเฟี้ยวฟ้าวแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเนี่ยโยกเกียร์นะครับเอาเกียร์แรงๆนะ ให้กับอลิสบินนะผมเอากบโยกมานะฮะอลิสบินลูกอัพศักยภาพนะลูกนะ damage 500 ลูกไปเลย กด max ครับ ไป จะเป็นยังไง500ลูก ขี ไป อัพขีไปเลยครับ แค่นี้ก่อนอะออกมา damage 2,500,000 อลิสบินใส่เกียร์แบบนี้นะ นี่นะครับหูฟังเลียวนาดพลังโจมตีกาย 400% กบบินไปใส่เกียร์ธรรมดาเกียร์ฟรีไปก่อนเพราะว่าเกียร์ ID รองมันน้อยอยู่เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม และตัวแบกของเรานี่ครับนายอำเภอไร้พ่าย วิธีการเล่นนะครับเราก็ไปลุย PVP เลย กด โจมตีนะมาสู้เลยเริ่มต่อสู้ครับผม เราจะรีหาทีมที่แบบว่าไม่มีกันบินและทีมนี้โดนแน่นอนมา โดนผมใส่แน่นอน มา ลุยครับลิสมาแล้วอลิสมาแล้วลิสอลิสน้อยอลิสบินน้อยครับผมโอ้วิ่งเร็วแรงเร็วอยู่นะ ยังไงก่อนยังไงก่อน พัดไปก่อนพัดไปก่อนจับแข็งลูกไปลูกไฟอัดลงเอ้า เฮ้ยอลิสกับกบช่วยกันยิงครับ แรงกว่าพี่โบแน่นอนครับผม โอ้เอาเรื่องฮะ กดออกมา2ตัวเนี่ยมัน240แม็กทั้งคู่นะครับ ทั้งอลิสบินทั้งกบบินนะครับผม แต่ตอนที่ผมใช้พี่โบอ่ะ พี่โบบินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ พี่โบ นี่โบบินครับ เอ็ดเวิร์ดเกาะจักรกดนะครับผมอันเนี้ยยังแค่เลเวล140เอง เลเวลมันน้อยมันก็เลยตีเบานะครับหูดู damage 500,000 น้อยมาก ดูไปดูเพื่อนๆนะครับ ดูลิดบินนะ damage ตอนนี้ 2,500,000 เอาเรื่อง damage กบบินครับ 1,400,000 แจ๋ว ไปฮะ สายลอยป้อมที่แท้จริงครับผม บินดุไม่เข้า ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไร ขอ2ตัวบินนี้แหละอยู่ใน ID ผมก็เพียงพอแล้ว ลุยต่อลุยต่อ อู้ นายอำเภอวิ่งไกลเว้ย เอาละ สลับกันเฮ้ยฝั่งเขามีตัวบินนะหวะ ลืมดูอ่ะ เอาเรื่องแล้วพี่อาร์ตโดนแล้วโดนแล้วนี่ไงล่ะช่วยกันจิกป้อมครับ ช่วยกันจิกป้อมครับผมมี2ตัวย่อมดีกว่าตัวเดียวแน่นอนครับตัวบิน2ตัวไป อันแน่แน่ขึ้นลีกเงินละเงินหนึ่งเงินหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นทองไปน้องๆหลายคนถามนะว่าผมเนี่ยจบลีกอะไร PVP ทอง2เอง ได้สัปดาห์ละ80 ruby ครับ ดองไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คง 7,000 ruby เองอะในอนาคตนะ เดี๋ยวพอ 7,000 เราค่อยไปลั่นเกียร์กันนะผม ไปลุยกันต่อ ทีมไหนไม่มีการบินหวดเลย เอาละอลิสออกมาครับกบออกไปครับ อลิสกับกบช่วยกันวิ่งกันลูก หมูนายอำเภอครับต้านข้างล่างไว้นะครับผม แต่ถ้ายันไม่อยู่อย่างนี้นะครับให้พัดนะให้พัดไปก่อนนะครับผม ลูกไฟอัดลงไปครับ ให้พัดไปก่อน ช่วยกันจิกป้อมลูก จืบเรียบร้อย จืบเลย โอ้โหแน่นอนจริงฮะ ลุยต่อลุยต่อ สนุกมากสนุกมาก ไม่มีการบินอีกแล้วไปฮะหลีกเงิน ไอดีลองผมตีนะ ตีคนไทยหน่อยนะ โอ้โหลีกมันอยู่แบบเงินเองอะลีกเงินลีกทองแดงลีกทองอะไรอย่างเงี้ยยังตีคนไทยอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไอดีหลักอะอยู่ระดับมาร์ส2มาร์ส3เงี้ยผมจะไม่ค่อยตีคนไทยนะ จะตีแต่พวกแบบว่าโปรขึ้นไปแหละหวดเลย แต่ถ้าปกติจะไม่ตีนะผม เหมือนว่าแบบว่า เป็นเพื่อนกันเยอะนะโซนนู้นอะ มาร์ส2มาร์ส3เนี่ย ไปต่อ โอ้ เนี่ยลิดบินเหมือนเราเลย เจ๋งฮะเจ๋งเจ๋ง การบินมีการบินเราจะลีหนีเลย เอาละไปเลยครับ เอ้ยเกือบเกือบเกือบอันนี้มันการบินนี่ว่า เกือบไปเกือบไปทีมนี้โดนแล้วครับผม ไม่มีการบินนะครับพี่อาร์ตบินเลยบินดุ ไปครับลิดบินบินไปครับกบบินออกตามครับโอ้จับแข็งเราตั้งแต่ต้นเกมเลยอะลูก เฮ้ย เกียร์เขาอาจจะรุนแรงกว่าเรานะดูดิ ดันเรามาเร็วมากเลยแต่เราก็พัดไปเลยครับ แล้วก็จับแข็งไปเลยครับหน้าป้อมนะครับอลิสบินออกมาลูกกบบินออกมาลูกช่วยกันบินออกมานะลูก บินบินบินไปครับ จืบจืบเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จืบจืบจืบโอ้รุนแรงกว่าเดิมแน่นอนครับผม จบเร็วนะ จิกป้อมแรงกว่าพี่โบอีกอะ โอเคครับ เป็นไง ชนะหมดเลย5เกมรวดนะครับ หลังลีกมาเฟี้ยวเลย ได้ลิดบินครับผม โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย